Yo what's up สวัสดีค่ะ หลี Pavielin นะคะ วันนี้นะคะ หลีก็จะมาเดินทางขึ้นรถตู้ไปนครสวรรค์ด้วยตัวเองค่ะ ตอนนี้นะคะ หลีอยู่หน้าสถานีขนส่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันค่ะ จุดนี้นะคะก็เป็นสถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็กจตุจักรนะคะ ก็นั่งรถมาของหลีเนี่ยนั่งวินมาจาก BTS หมอชิดค่ะ ซึ่งหมอชิดนะคะ ที่เรารู้จักกันก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วก็จุดนี้ที่เรามานั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถนั่งแท็กซี่มาได้นะคะ ของหลีเนี่ยบอกวินมอไซค์ว่ามา สถานีรถโดยสารที่มาขึ้นวินรถตู้เขาก็จะรู้จักเลย พอเข้ามานะคะ หลีจองตั๋วล่วงหน้านะคะ ผ่านทางโทรศัพท์ วินรถตู้ที่หลีขึ้นวันนี้จะเป็นของสตรีทีม ซึ่งเขาบอกว่าอยู่ที่อาคาร A ค่ะ เราไปอาคาร A กัน ถึงแล้วค่ะ อาคาร A นะคะ บรรยากาศนี่คึกคักนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เราก็มาที่วินเนี่ยก็มีวินหลายยี่ห้อมากเลย แต่ของหลีเนี่ยมาของสตรีทีมนะคะ ก็คือจะเป็นวินนี้ A8 ค่าเดินทางนะคะ ก็จะอยู่ที่ที่นั่งละ 194 บาท อันนี้ของหลีโอนจองมาก่อนล่วงหน้า ถ้าสมมติว่าใครที่โอนจองมาก็เอาสลิปนะคะ มาโชว์ตรงนี้เขาก็จะเช็คนะคะ ว่าเราอะจองที่นั่งเบอร์อะไร แล้วก็จะให้ตั๋วมาค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีห้องสุขาศูนย์อาหารเซเว่นนะคะ แล้วก็ที่พักคอยค่ะ เดี๋ยวเราเดินออกมาเราก็จะเจอศูนย์อาหารขนาดย่อมก่อนเลยนะคะ ก็มีอาหารให้เลือกหลายร้านนะคะ ที่นี่นี่ห้ามเอา อาหารเครื่องดื่มจากภายนอกมา เลือกเมนูกันได้เลย เจ้านี้จัดหนักค่ะขาหมูน่ากินนะคะ บะหมี่หมูแดงหมูกรอบ ข้าวหมูแดงหมูก๋วยเตี๋ยวนะคะ หรือว่าชอบกินแบบไทยๆก็ต้องอาหารตามสั่งข้าวแกงแบบตักอย่างนี้ original เครื่องดื่มเย็นๆนะคะ ลูกอมขนม ตบท้ายนะคะ ด้วยไอติมค่ะ นอกจากอาหารแล้วก็มีของทานเล่นด้วยนะคะเผื่อใครอยากกินอะไรแค่เบาๆถัดจากศูนย์อาหารนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะมีค่าบริการครั้งละ 5 บาทค่ะ จากที่ทดลองเข้าห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ สรุปว่าตอนนี้ค่าบริการห้องน้ำเขาไม่เก็บนะคะ ก็คือสามารถเข้าฟรีได้เลย ออกจากห้องน้ำมานะคะ เราก็จะเจอ วินรถตู้นะคะ ซึ่งของรถที่หลีขึ้นเนี่ยเขานัดตอน บ่ายโมง45 ที่ชานชาลาหมายเลข2จะมีเสาเบอร์2ปักอยู่นะคะ และเซเว่นอีเลฟเว่น ใครที่ต้องการอุปกรณ์ช่วยชีวิตนะคะ กลัวเมารถก็ต้องมาแล้วค่ะเซเว่น แต่เขาก็มีนะคะ ยาดม มียาสารพัดยานะคะ เผื่อจะมีอะไรที่ช่วยคุณได้ ที่ช่วยได้จริงจังก็น่าจะเป็นแก๊งนี้ค่ะ แก้เมารถเมาเรือ ทะลุจากเซเว่นไปนะคะ ตรงชานชาลาตรงนี้มีศูนย์อาหารแยกอีกหนึ่งจุด ช็อปเสร็จก็นั่งกินแล้วก็รอค่ะ ใครที่จะมาขึ้นรถนะคะ ควรมาก่อนเวลาเขาเปิดให้ขึ้นก่อนเวลา 15 นาทีค่ะ เข้านัดหมายที่ช่องเบอร์ 2 นะคะ วันนี้เราไปสตรีทีมนะ คราวนี้ในตั๋วเนี่ยมันก็มีบอกเลขที่ตั๋วบอกราคา บอกต้นทางปลายทางนะคะ วันเดินทางเวลา แล้วก็ทะเบียนรถนะคะ ไหนดูซิทะเบียนรถโอเคตรงนะคะ แล้วก็มีเลขข้างรถด้วยนะคะ ป่ะเราขึ้นรถกันเถอะ ขึ้นมาแล้วนะคะ เขาก็มีคำเตือนว่าห้ามรับประทานอาหารและขนมที่ส่งกลิ่นบนรถ ก็แสดงว่าทานได้ แต่ว่าห้ามทานอะไรที่มันกลิ่นรุนแรง แล้วก็ ห้ามสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ขึ้นมาก็มองหาเลขที่นั่งนะคะ เลขที่นั่งก็จะอยู่ข้างบน ที่นั่งหมายเลข9ของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ มีเบลให้คาดนะคะ สะอาดเรียบร้อย ใครที่จะมานะคะ ก็ควรจะ สัมภาระไซส์เล็กนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้มันไม่มีป้ายท้องรถ อย่างของหลีนี่พกมาพอดีนะคะ ไม่งั้นเราก็คือต้องเอาวางทิ้ง ก่อนรถออกนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจนะคะ สำหรับเลขนะคะ อย่างเช่นเลข4เลข5เลข7เลข8อย่างเงี้ยเลข4จะอยู่ริมหน้าต่าง เลข7จะอยู่ริมหน้าต่าง ถ้าใครที่เขาถามว่าจะจองที่นั่งไหนจะได้รู้เนาะตอนนี้นะคะ บ่าย 2:05 รถออกแล้วค่ะ เขามีจอดกลางทางที่ปั๊มปตท.ชัยแสงนะคะ สรุปว่า ห้ามรับประทานเลยเด็ดขาด จอดให้เข้าห้องน้ำ10 นาทีค่ะ จัดไป เอาจริงๆแวะซื้อของฝากได้นะเนี่ยที่เนี่ย นอกจากห้องน้ำดี ห้องน้ำสะอาดแล้ว ยังมีร้านของฝากด้วย มีห้องพักด้วย ยังไปไม่ถึงปลายทางนะคะ ซื้อค่ะ หิว จะกิน
การเช็คนะคะว่าเราจะไปลงที่ไหน อย่างเราจะไปลงเซ็นทรัลนครสวรรค์ก็ลงบขส.
ถึงเรียบร้อยนะคะ ถึงเรียบร้อยปลอดภัยค่ะ จากจุดที่เราลงนะคะ เรามาลงกันที่นี่นะคะ สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดนครสวรรค์